สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาพบกับที่ดินทำเลดีถมแล้วนะคะ พิกัดอยู่ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะคะ ใกล้กับทางหลวงหมายเลขหนึ่งพหลโยธินนะคะ เข้ามาเพียง ห้าร้อย เมตรนะคะ ก็ถึงที่ดินของเรา เอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะคะ ขนาดของที่ดินคือ หนึ่ง ไร่ และก็เป็นที่ดินถมแล้วนะคะ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ หนึ่ง ไร่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาเนี้ยเจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ตัวหน้าแปลงที่ดินของเราเนี่ยติดถนนคอนกรีต ด้านนี้เป็นถนนคอนกรีตเนาะ ที่ดินของเราจะอยู่ด้านขวามือของเหล่งนี่นะคะ จะเป็นที่ดินถมแล้ว ถมเท่าระดับถนนคอนกรีตเลยนะคะ ด้านเนี้ยหน้ากว้างที่ดินของเราคือ สามสิบ เมตรนะคะ ตัวที่ดินของเราหันหน้าออกทางทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตัวถนนหมายเลขทางหลวงหมายเลขหนึ่งพหลโยธินเชื่อมต่อมิตรภาพจะอยู่ฝั่งนี้นะคะ จะมีป้าย ใหญ่ๆตรงนี้ นะคะ เราเข้าซอยมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ ตัวหลังที่ดินของเราอะค่ะ เดี๋ยวเหล่งจะพาเข้าไปชม มันจะติดกับปั๊มคาลเทคเลยนะคะ ตรงด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น ซี พี นะคะ บริษัทของ ซี พี แล้วก็ส่วนนิคมหนองแคนะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ห่างเรา หนึ่ง กิโลเองนะคะ ที่ดินของเราจะมีลักษณะเป็นรูปตัว L นะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปดู อันนี้เจ้าของรีบขายด่วนเลยนะคะ ที่ดินนะคะ ราคาเนี้ยหาไม่ได้ในโซนนี้แล้วนะคะ เผื่อใครต้องการที่ดินนะคะ ทำธุรกิจทำหอพักทำได้เลยนะคะ เดินทางสะดวก นะคะ หรือจะทำเป็นคลังสินค้านะคะ ทำได้เนาะ เพราะแถวนี้ก็ ด้านนี้เขาก็จะทำเป็นบริษัทนะคะ ด้านนี้ทำหอพักนะคะ นี่เป็นหอพัก น้ำแฉะๆคือเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยนะคะ นี่ด้านนี้จะเป็นปั๊มคาเทคเนาะ ด้านข้างหลังเรา เนี่ยค่ะ เนี่ยเป็นตัว L ตรงนี้นะคะ เป็น L หลังรั้วของบริษัทนี้เนาะ มันก็จะติดกับตัวหลังปั๊มคาเทคด้านนี้เลย ตัวที่ดินของเรานะคะ จริงๆนะคะ ถ้าถนนมันตัดตรงไปตรงเนี้ย ตรงไปเลยอ่ะ กับถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งเนี่ย มันก็ระยะทางแค่ประมาณสัก สองร้อย เมตร แต่ว่าของเราเข้าซอยมาเราจะต้องได้อ้อม พอได้อ้อมก็ระยะทางก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ นี่ตัวที่ดินเนาะ แล้วก็ข้อดีก็คือ ที่ดินถมแล้วไฟฟ้าพร้อมประปาเป็นประปาส่วนภูมิภาคนะคะ พิกัดใกล้ๆเลยนะคะของเราที่เหล่งชี้ให้ก็คือบริษัท ซี พี เนาะห้าร้อยเมตรนะคะปั๊มคาลเทคก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะแล้วก็นิคมหนองแคหนึ่งกิโลนะคะที่ว่าการอำเภอหนองแคห้ากิโลนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณห้าสิบเก้ากิโลนะคะ ตรงนี้ตัวที่ดิน ราคาดีมากๆเลยนะคะแถวนี้นะคะขายกันราคาต่อไร่เนี่ยเกินสองล้านห้าต่อไร่นะคะแต่แปลงนี้เปิดมาราคาค่อนข้างถูกเลย เพราะว่าเจ้าของรีบใช้เงินด่วนๆเลยนะคะราคาหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเนี่ยเจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็ติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้าสามสิบเมตรก็ค่อนข้างจะสวยเลย ตรงนี้ความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือเก้าเมตรนะคะ อันนี้เจ้าของเขาไม่ได้ทำอะไรเขาก็ปลูกไม้ป่าปลูกสักไว้นะคะ ต้นสักไว้ ได้ร่มเงา ดู ซี พี ก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้เนาะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ห้า สี่ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท แอล อี เอ็น จี เจ็ด แปด เก้า ได้นะคะหากฟังไม่ทันนะคะลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ